สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ รวมญาติวันแม่เบลล่ารานี แต่ภาพในกระจกเป็นคำตอบของทุกอย่าง เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ สาวเบลล่ารวมทั้งพี่น้องของคุณแม่และหลานๆได้เดินทางมาไหว้คุณยาย และสาวเบลเองก็ได้นำพวงมาลัยไหว้คุณแม่ปราณีและคุณยาย พร้อมกับได้มอบของขวัญเป็นรถมินิวินเทจสีแดงคันน่ารักให้กับคุณแม่อีกด้วยค่ะสำหรับสาวเบล ถือได้ว่าเป็นสุดยอดลูกกตัญญูมากๆเลยค่ะ และภาพที่ทำให้บรรดาแฟนคลับยิ้มกันคงหนีไม่พ้น นั่นก็คือภาพของหวานใจอย่างหนุ่มวิว ชวินเจียรวนนท์ที่สะท้อนออกมาจากกระจกในห้องรับแขกของเบลล่า เป็นคำตอบและบอกได้ทุกอย่างได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ โดยหนุ่มวิวนั้นได้เข้ามาไหว้ว่าที่แม่ยายในอนาคต และได้ทำความรู้จักกับครอบครัวของสาวเบล เรียกได้ว่าพามาเปิดตัวกับครอบครัวอย่างเป็นทางการไปเลยจ้า หลายคนที่เห็นต่างก็เข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ